เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Frozen อาจจะมีได้มากถึง สิบ ภาคเลยค่ะ เอ๊ะ แล้วมันจะเป็นไปได้เหรอ เดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์ไปพร้อมกันค่ะ ในปี สองพันสิบเก้า นะคะ disney ได้ออกแอนิเมชันนะคะ มาถึง สิบหก เรื่องค่ะ และที่น่าแปลกก็คือ สิบ เรื่องนะคะ เป็นภาคต่อจากการ์ตูนแอนิเมชันเดิมที่มีอยู่แล้วค่ะ หลายคนนะคะให้ลองนึกภาพตามแบบนี้ค่ะ หากสมมติว่าเราต้องการที่จะเปิดร้านอาหาร และต้องการได้รายได้เพิ่มนะคะ เราก็จะนึกถึงเรื่องของการเปิดสาขาเพิ่มเติมค่ะ แต่ว่า disney เนี่ยมีหลักการคิดที่ต่างออกไปค่ะ การที่เขานะคะใช้ตัวการ์ตูนตัวแอนิเมชันเรื่องเดิมนะคะ มาเล่าเป็นภาคต่อค่ะ มันจะช่วยลดความเสี่ยงของเขาค่ะ ไม่ต้องรอลุ้นว่าไอ้การ์ตูนเรื่องใหม่ที่เขาจะออกมาเนี่ยมันจะดังหรือว่ามันจะปังหรือว่ามันจะพังนะคะ และนี่ก็เลยเป็นที่มาค่ะ และหนึ่งในเรื่องที่ทำเงินได้มากๆเลยของ disney ก็คือเรื่อง Frozen นั่นเองค่ะ นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าอาจเป็นได้นะคะว่า Frozen เนี่ยจะมีให้เราดูกันถึง สิบ ภาคเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมคะ คิดว่ามีแค่ สิบ ภาค หรือว่ามันมีน้อยกว่านั้นคะ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไปแล้วนะคะ